การแข่งขันระหว่างจีนและสหรัฐได้กลายเป็นประเด็นที่ตึงเครียดมากขึ้น ซึ่งเกี่ยวข้องกับช่องแคบไต้หวันนะคะ และเกี่ยวข้องกับแปซิฟิก และอินโดแปซิฟิก และคำสั่งล่าสุดที่ออกมาจากประธานาธิบดีสี จิ้นผิงก็คงจะไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์ผ่อนคลายลงไปนะคะ เมื่อได้อนุมัติคำสั่งขยายความสามารถพิเศษทางการทหารของจีน และก็ประเมินกันว่าอาจจะหมายถึงการขยายการประจำการของทหารจีนที่หมู่เกาะโซโลมอน ซึ่งก็เกี่ยวข้องกับความสามารถของทหารจีนที่แปซิฟิกค่ะ การเยือนหมู่เกาะแปซิฟิกโดยหวังยี่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนเมื่อเดือนที่แล้ว แม้จะไม่ได้บรรลุเป้าหมายในการลงนามข้อตกลงด้านความมั่นคงกับหลายประเทศในหมู่เกาะแปซิฟิก
2 years, and what a very interesting
แต่ก็ได้ลงนามร่วมกับผู้นำหมู่เกาะโซโลมอน
journey.
มานาเซโซกาวาเร่ โดยโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนแถลงในช่วงเวลานั้นว่าเป็นความร่วมมือบนพื้นฐานความเท่าเทียม
弥补安全治理赤字。美所合作以所方需求和要求为依据，以所方同意为前提，以平等协商为基础。搞强买强卖、干涉所方内政、损害别国利益，从来不是中国的外交政策。
การลงนามในข้อตกลงความมั่นคงร่วมกันระหว่างจีนและหมู่เกาะโซโลมอน ถูกจับตามองว่าจะหมายถึงการเปิดทางให้จีนมีบทบาทมากขึ้นด้านความมั่นคงในแปซิฟิก สำนักข่าวซินหัวรายงานว่าประธานาธิบดีสี จิ้นผิงในฐานะประธานคณะกรรมาธิการกลางทางทหารของจีน ได้อนุมัติคำสั่งเรื่องปฏิบัติการทางทหารในต่างประเทศ โดยมีผลบังคับใช้วันนี้ สำนักข่าวซินหัวรายงานว่าคำสั่งที่อนุมัติโดยสี จิ้นผิงมีทั้งหมด 6 บท ซึ่งระบุถึงพื้นฐานในการขยายกิจกรรมทางทหารอย่างสงบของจีน เพื่อปกป้องทรัพย์สินและรักษาอธิปไตยของประเทศ ความมั่นคง การพัฒนาผลประโยชน์และเสถียรภาพในระดับภูมิภาค สื่อของจีนรายงานว่าเป็นเสมือนการทดสอบเพื่อที่จะให้ความสำคัญกับการขยายปฏิบัติการทางทหารของจีน ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับสงคราม บทบาทของกองทัพจีนก็น่าจะเกี่ยวข้องกับกองกำลังรักษาสันติภาพ การบรรเทาภัยพิบัติ และให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม แน่นอนนะคะ ถึงแม้จีนจะยืนยันว่าไม่ใช่การอนุมัติการปฏิบัติการทางทหารที่เกี่ยวข้องกับสงคราม แต่สำหรับสหรัฐและชาติพันธมิตร ก็คงจะเห็นว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับการขยายบทบาทด้านความมั่นคงของจีนในแปซิฟิก และเกี่ยวเนื่องกับความตึงเครียดเรื่องสถานการณ์ไต้หวันนะคะการแลกหมัดของสองประเทศเกิดขึ้นในแทบจะทุกเวที อย่างล่าสุดก็คือเวทีแชงกรีล่าไดอะล็อกที่เกิดขึ้นที่สิงคโปร์นะคะ เมื่อได้เห็นรัฐมนตรีกลาโหมของจีนและสหรัฐตอบโต้กันเรื่องนี้ ทั้งๆที่มีนัดหารือกันนอกรอบ แต่นำเรื่องนี้ขึ้นสู่เวทีใหญ่ รัฐมนตรีกลาโหมของจีนก็ระบุว่าจะปกป้องดินแดนของไต้หวันจนหยดสุดท้าย และถ้า ไต้หวันไปให้การสนับสนุนพลังจากต่างประเทศก็ยิ่งเท่ากับการสนับสนุนการแบ่งแยกดินแดน ขณะที่รัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐลอยด์ออสตินก็ระบุว่าจะต้องคงน่านน้ำบริเวณอินโดแปซิฟิกให้เป็นน่านน้ำที่เปิดและเสรีนะคะซึ่งก็เกี่ยวข้องกับเรื่องช่องแคบไต้หวันด้วยค่ะ ขณะที่ เมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วมีรายงานเรื่องการลาดตระเวนเครื่องบินจีน ที่น่านน้ำไต้หวันค่ะ ซึ่งการส่งเครื่องบินเข้าไปถือว่าเป็นครั้งที่2ตั้งแต่ต้นปีนะคะโดยไต้หวันรายงานว่ามีเครื่องบินรบเข้าไปถึง30ลำเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้ว โดยรัฐมนตรีกลาโหมของไต้หวันระบุว่าได้กระจายเครื่องบินของตนเองและการกระจายเจ้าหน้าที่ประจำการระบบป้องกันขีปนาวุธทางอากาศ
本次海靶实弹天气复杂多变，不易观察靶标，使用多种弹。
เพื่อติดตามกิจกรรมทางทหารของจีน การเดินหน้าเชิงรุกของจีนกับคำสั่งอนุมัติปฏิบัติการทางทหารโดยสี จิ้นผิงกำลังถูกจับตามองอย่างมากนะคะ ขณะที่พันธมิตรของสหรัฐ
习近平对李家超当选并被中央政府任命为香港特别行政区第六任
ก็คือออสเตรเลียและญี่ปุ่น ริชาร์ดมาลส์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมของออสเตรเลียและโนบุโอะคิชิรัฐมนตรีกลาโหมของญี่ปุ่นพบกันที่กรุงโตเกียวเป็นครั้งแรกเมื่อวานนี้หารือกันเป็นเวลา90นาทีค่ะโดยคุยกันเรื่องช่องแคบไต้หวันและหารือกันเรื่องความมั่นคงและความร่วมมือทางทหารระหว่างสองประเทศ
中央对李也充分信任。
รัฐมนตรีกลาโหมของออสเตรเลียย้ำถึงสมดุลทางทหารในระดับภูมิภาคค่ะ
Only by working together in the Indo-Pacific can we uphold the rules-based international order, contribute to an effective balance of military power, and ensure our region remains stable, peaceful and prosperous. And that's why Australia and Japan are deepening our defence cooperation.
ขณะที่รัฐมนตรีกลาโหมของญี่ปุ่นย้ำเรื่องหลักการที่จะต้องเน้นไปตาม กฎหมายระหว่างประเทศนะคะ
本日の会談では、地域情勢について幅広く議論を行い、先に申し上げましたウクライナ情勢に加えて、南シナ海や東シナ海における力による一方的な現状変更、その試みに強く反対するとの立場や、法の支配に基づく自由で開かれた海洋秩序が重要であること等について改めて一致をいたしました。
ในช่วงเวลานี้ได้เห็นการขยับบทบาทด้านความมั่นคงของทั้งออสเตรเลียและญี่ปุ่น ซึ่งก็เกี่ยวข้องกับเรื่องช่องแคบไต้หวัน และอาจจะมองได้ว่าเป็นผลต่อเนื่องจากสงครามรัสเซียและยูเครน แต่อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่ได้เห็นความพยายามของจีนและสหรัฐที่พยายามจะคุยกันเรื่องเกี่ยวกับไต้หวันมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือการพบหารือกันที่ลักเซมเบิร์ก โดยผู้อำนวยการด้านกิจการต่างประเทศของจีน หยางเจียฉือและ เจคซูลิแวนค่ะ ที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐคุยหารือกันเป็นเวลาไม่ต่ำกว่า 4 ชั่วโมงครึ่งนะคะ และเป็นการพบกันตัวจริงๆ ครั้งที่ 4 แล้วในปีนี้ และก็ได้คุยหารือกันเรื่องไต้หวันด้วย โดยทางสื่อ Global Times ของจีนเองก็ระบุนะคะว่า การพบกันของเจ้าหน้าที่ระดับสูงเป็นเรื่องที่ดี เพื่อบริหารความสัมพันธ์ระหว่างจีนและสหรัฐ โดยจีนระบุว่าสหรัฐไม่ควรจะคำนวณพลาดเรื่องไต้หวัน และเตือนว่าถ้าจัดการเรื่องนี้ไม่เหมาะสมก็จะนำไปสู่ผลกระทบต่อรากฐานความสัมพันธ์ระหว่างจีนและสหรัฐ ขณะที่สื่อสหรัฐรายงานว่าการหารือกว่า 4 ชั่วโมง เป็นการพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาท่ามกลางสถานการณ์ตึงเครียด ระหว่างสองประเทศในเรื่องไต้หวัน และก็อาจจะเป็นการคุยกันเพื่อเตรียมงานก่อนที่สี จิ้นผิง ผู้นำจีนและโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐ จะได้พบหารือกันในอนาคตอันใกล้ค่ะ